ไม่ดื้อไม่ซนว่าง่ายสอนง่ายมากๆเลยอุ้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 ยก็น้องเขาน่ารักจริงๆนะครับทุกคนครับผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้โกหกนะและผมก็ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะแต่ว่าผมเป็นนี่ครับวันนี้ผมเป็นเด็กเลี้ยงแพะนั่นเองครับดูสิครับน้องเขากินอย่างมีความสุขแฮปปี้ขนาดนี้คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับเรามีงานวิจัยที่พัฒนาการจัดการอาหารของน้องแพะครับเพื่อที่จะให้เขามีปริมาณของน้ำนมที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยแหละครับแต่เขาจะมีหลักการแบบไหนจะน่าสนใจยังไงเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปสิครับ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาหารสัตว์ที่มีอยู่ในปัจจุบันถูกออกแบบมาสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าฟาร์มขนาดใหญ่ซึ่งฟาร์มแพะส่วนใหญ่ในประเทศไทยนั้นเป็นฟาร์มขนาดเล็กที่มีแพะอยู่หลายช่วงวัยจึงมีความต้องการทางด้านของพลังงานและอาหารที่ไม่เท่ากันการใช้อาหารสำเร็จรูปอาจจะไม่เหมาะสำหรับแพะจำนวนน้อยงานวิจัยนี้จึงออกแบบมาเพื่อประกอบสูตรอาหารสัตว์ที่เหมาะกับฟาร์มแพะขนาดเล็กและผสมผสานกับวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นเกษตรกรก็สามารถทำเองได้ครับ แล้วพอเราลงพื้นที่จริงๆปัญหาที่เราเจอคืออะไรครับอาจารย์
ครับพอดูหลายๆฟาร์มที่เป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มเดียวกันนะครับสิ่งที่เราเจอภาพเหมือนๆกันคือน่าจะเป็นส่วนของอาหารมากกว่าด้วยลักษณะของสายพันธุ์แพะเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากพื้นที่อื่นที่มีการเลี้ยงแพะนมในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะสายพันธุ์ก็จะมาจากแหล่งเดียวกันเป็นส่วนใหญ่ เราก็เลยว่าสมมติฐานแรกที่เราน่าจะต้องทดลองทำก่อนคือเรื่องของอาหารที่เขาใช้น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดปัญหาที่เขาเจอมากกว่าเป็นที่มาที่ว่าทำไมเราถึงมาลองพัฒนาวิธีการ ทำอาหารคือคำว่าพัฒนาการให้อาหารหรือการจัดการอาหารเนี่ย มันต้องพัฒนาทั้ง3ส่วนร่วมกันทั้งตัวอาหารทั้งวิธีการให้แล้วก็ การกินได้ของแพะด้วยว่าเกษตรกรต้องรู้จักว่าแพะมันกินแบบไหนไม่กินแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรายละเอียดหลักๆก็พวกนี้ครับที่เราทำกันตอนนั้น
ครับผมแล้วกว่าจะออกมาเป็นสูตรที่เรียกว่าสำเร็จอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับมันต้องผ่านกระบวนการลองผิดลองถูกนานไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วไม่นานนะครับเพราะว่าเกษตรกรเลี้ยงแพะนมในพื้นที่อื่นเนี่ยเขา มีการทดลองทำมาพอสมควรแล้วเราก็มาปรับใช้กับที่นี่ว่าที่นี่เขามีวัตถุดิบอะไรที่เขาสามารถหาได้ในพื้นที่ แล้วเขาจะต้องทำอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างที่เขายังทำไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการเราก็มาอบรมให้คำแนะนำฝึกให้เขาสังเกต อย่างเช่นคะแนนร่างกายอย่างมูลของแพะอย่างเงี้ยว่าลักษณะแบบไหนคือลักษณะที่ดีที่เหมาะสมที่ควรจะเป็น ลักษณะคะแนนร่างกายแบบไหนที่เรียกว่าแพะผอมที่เรียกว่าแพะอ้วนอาหารแบบไหนที่แพะชอบกินไม่ชอบกิน วิธีการให้อาหารว่าเราจะให้อะไรก่อนให้อะไรหลังปริมาณที่เราจะให้ เราต้องดูจากอะไรอย่างเงี้ยว่าที่เราให้ไปได้ผลไหมเราก็ต้องปรับให้มันเหมาะสมกับแต่ละฟาร์ม
ครับผม
จริงๆแล้วที่เราพัฒนาขึ้นมาคือเราพัฒนาหลัก การให้อาหารให้กับเกษตรกรมากกว่าจะเป็นสูตรสำเร็จ
อย่างฟาร์มลักษณะแบบนี้เนี่ยอาหารแบบไหนสูตรแบบไหนที่เหมาะกับการให้กับแพะนม
อ๋อครับจริงๆแล้วสูตรแบบไหนที่จะเหมาะกับแพะนมจริงๆเราเริ่มทำแบบนี้ครับตอนที่เราเริ่มทำวิจัยคือเราเอาอาหารที่เขากินอยู่ไปวิเคราะห์ก่อนแล้วเราก็
ครับ
คำนวณจากปริมาณน้ำนมที่เขาได้ว่ามันต้องการสารอาหารเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วเราดูก็จะเห็นว่าอ๋อสารอาหารที่เขาให้อยู่ตอนนี้มันยังไม่พอครับเราเลยต้องพัฒนาคืออาหารหยาบเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้เขาจะมีอยู่ในพื้นที่แบบไหนเราก็ต้องใช้แบบนั้นแต่สิ่งที่เราไปทำก็คือเราไปพัฒนาสูตรอาหารข้นขึ้นมาให้มันเหมาะกับอาหารหยาบที่เขาใช้ในปริมาณที่แพะมันสามารถกินได้นี่คืองานหลักๆของงานวิจัยที่นี่ที่ทำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับของฟาร์มนี้ก็จะเป็น เราจะผสมอาหารข้นขึ้นมาซึ่งเวลาฟังแล้วอาจจะตกใจอาหารข้นที่เราสูตรที่เราผสมขึ้นมาเปอร์เซ็นต์โปรตีนต้องประมาณ 24% ได้ครับ ซึ่งปกติในตลาดสูงสุดที่มีขายมันจะมีอยู่ที่ 21% แต่ถ้าเกิดเราให้มันกินที่
ครับ
21% มันจะไม่สามารถให้น้ำนมได้ตามที่เกษตรกรต้องการเพราะว่าวัตถุดิบอาหารที่เรามีอยู่ในพื้นที่มันไม่สามารถทำได้แบบนั้นเราก็ต้องพัฒนาสูตรอาหารข้นมาเติมเต็มในส่วนที่มันขาด
บังครับที่ฟาร์มแพะของเรามีทั้งหมดกี่ตัวครับบังครับ
ครับ มีณตอนนี้ก็ประมาณ60กว่าตัวฮะ
โอ้60กว่าตัว
ครับ
60กว่าตัวนี่คือเป็นแพะนมหมดเลยไหมครับบัง
ครับสายนมหมดเลยครับ
ครับผมแล้ววิธีการให้อาหารการดูแลในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างครับบังครับ
ก็ตามปกติแบบที่เห็นมาเนี้ย
ครับ
ไม่มีอะไรมาก
ครับผมหลักๆเราดูผมถามก่อนนะก่อนที่จะงานวิจัยเข้ามาเรามีการดูแลเรามีการให้อาหารยังไงบ้างครับ
อ่าฮะ คือตอนนั้นก็ฟังเขาพูดมาผิดๆถูกๆฮะ
ครับ
นมมันก็ไม่ได้เยอะอาจารย์เขามาเห็นแพะปั๊บ อาจารย์มาตัวนี้กี่โล ผมก็บอกว่าโลกว่า อาจารย์ก็บอกเฮ้อ อาจารย์ก็ยังไม่พูดอะไรเราก็เดินสำรวจไปมาไปมา
ครับ
อาจารย์ก็แนะนำว่าคือทางนี้เขาแนะนำกันว่า แพะตัวหนึ่งต้องกินอาหารแค่ถ้วยกาแฟ
อ๋อ
ก็ตามฟาร์มใหญ่ๆเขาแนะนำผมมา
ครับ
อาจารย์บอกไม่ใช่ ให้นม1 กิโลอาหารตั้ง4 ขีด
ครับ
ครับ จากนั้นมา ไม่ถึงเดือนแพะผมก็นมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สูงสุดได้6 โล 7 ขีดต่อตัว
โอ้
ตอน
จากเดิมที่เราได้วันละแค่โลเดียว
โลกว่าๆเองทั้งหมดอาจารย์ก็ดูว่าตัวนี้ตั้งเท่านั้นเท่านั้นบอกผิดอาจารย์
ครับผม ครับ
ตัวละโลโลกว่าๆเต็มที่ก็โลครึ่ง
ครับ
อาจารย์ก็ให้สูตรอาหารให้แนะนำวิธีการกินนม1 โลต้องให้มันกินให้ได้4 ขีด
ครับ
จากนั้นมาก็ผมก็ อยู่ในการปฏิบัติตามอาจารย์มาตลอด
ครับผม
ก็ประสบผลเท่าที่ควรเลยฮะ
พอทดลองแล้วผลที่ได้มันพึงพอใจยังไงบ้างครับบังครับ
โอ้โหสุดยอดครับ ผมก็แนะนำฟาร์มอื่นๆให้ปฏิบัติก็บอกของเขาก็นมก็มา
ครับ
เขาก็มาเอาไปเขาบอกขนมก็มาสูตรที่ผมบอกเนี่ย
ครับ
ก็เราก็ต้องแบ่งปันความรู้ให้มันมีนมเยอะๆเหมือนกับเรา
ครับ เราได้ปริมาณที่มันเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนบางเล่าให้ฟัง
โอ้ยมันไม่รู้กี่เท่าตัวครับ จากตัวที่โลครึ่งมันกลายมาเป็น 4-5 โล
การที่ทำให้พวกเขาได้เติบโตได้กินอาหารดีๆแล้วก็มีความสุขนะครับนับว่าเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตและสวัสดิการที่ดีให้กับน้องแพะเหล่านี้แหละครับพอแพะ happy เกษตรกร happy ผู้บริโภคอย่างเราก็ happy พร้อมๆกันละครับ มากินต่อเร็ว